แล้วก็เอมไปเจอตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ตัวนี้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอมอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเมื่อวันก่อนเอมไปวัตสันมาค่ะเอมไปซื้อของใช้มา แล้วก็คือเอมไปเจอสินค้าตัวหนึ่งของตุรกีค่ะ ชื่อนี้ ของที่ตุรกีค่ะ ก็ถือว่ามีชื่อเสียงพอมากพอสมควร เอ็มอาจจะอ่านไม่ออกว่ามันชื่ออะไร <laughs> เอ็มถามหนูชันมาแล้วแหละว่าชื่ออะไรแต่เอ็มลืม แล้วก็ถ้าเกิดใครรู้จักน้ำมันกุหลาบอะค่ะ ก็จะเห็นใน ผลิตภัณฑ์ที่เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยี่ห้อนี้เลยชื่อนี้เลย ในเรื่องของ น้ำมันกุหลาบอะค่ะ ตุรกีถือว่ามีชื่อเสียงมากพอสมควรนะคะ ในส่วนของน้ำมันกุหลาบ แล้วก็ ชื่อของยี่ห้อเนี้ยค่ะ เขาก็มีผลิตภัณฑ์หลายตัวเหมือนกันในเรื่องของน้ำมันต่างๆเยอะมาก แล้วก็เอมไปเจอตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ตัวนี้ค่ะทุกคน ตัวนี้เป็น เหมือนที่ ปัดขนตาแล้วก็ที่ทาคิ้วค่ะทำให้ขนตาแล้วก็คิ้วของเรายาวขึ้นนะคะเป็นน้ำมัน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า <laughs> มันเป็นยังไง นี่ค่ะทุกคนค่ะ มันก็มี2อันเนาะ มีทั้ง ขนตาแล้วก็คิ้วเป็นน้ำมัน ตัวนี้เอ็มว่ามันน่าสนใจดีอะเพราะว่าเอ็มอะ <laughs> มีคิ้วกับขนตาที่มันสั้นอยู่แล้วไง เอ็มก็เลยอยากซื้อมาลองใช้ดู แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองใช้กันค่ะ เขาให้มาเป็นแท่งๆเหมือนลิปสติกเลยอะ <laughs> มันก็ใช้ง่ายอยู่นะ นี่ เอ็มว่ามันเป็นน้ำมันตัวเดียวกันเนี่ยแหละ แต่แค่ว่ามันใส่หัวแปรงไม่เหมือนกัน แค่นั้น กลิ่น ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะ เขาบอกว่าไม่ให้มันเข้าตา มันก็จะแบบ รุงรังนิดนึง เพราะว่าเอ็มอะไม่เคยแต่งหน้า มันยากสำหรับเอ็มเวลา ขนตา แล้วเอ็มจะเม้มปากทำไมเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นคิ้วเนาะ กลิ่นเดียวกันเลยอะ น้ำมันตัวเดียวกัน ค่ะ ที่เอ็มดูอะค่ะ มันมีส่วนผสมของน้ำมันต่างๆเยอะมาก เดี๋ยวเอ็มจะลองใช้1เดือนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเอ็มจะมาบอกทุกคนค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้าง คือเอ็มอะเห็นสาวๆหนุ่มๆตุรกีอะเขาขนตาขนคิ้วยาวกันทุกคนเลยอะคือแบบ <laughs> เฮ้ยยาวมาก ยาวแบบเหมือนยาวธรรมชาติด้วยค่ะ แล้วก็เอ็มอะเห็นใน IG อะค่ะ IG ของ ชื่อเนี้ยค่ะ เห็นสาวๆตุรกีค่ะ เขาใช้กันเยอะมากเลย แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เอ็มก็ใช้ครบ1เดือนแล้วนะคะ เอ็มอาจจะ <laughs> ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง ไม่ได้ใช้ทุกวันค่ะ เพราะว่า เอ็มลืมบ้าง <laughs> เอ็มอาจจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนที่เอ็มใช้มาทุกวันนะคะ ต้องขออภัยด้วย อันนี้ก็เป็นรีวิวแรกของเอ็ม <laughs> ที่เกี่ยวกับพวกสกินแคร์หรือว่าเป็นพวกเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวก หน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเรื่องกินนะคะ มาเถอะเอ็มชอบ <laughs> โอเคค่ะ คือหลังจากที่เอ็มใช้แล้วใช่ไหมคะ เอ็มรู้สึกว่า ขนตาเอ็มอ่ะมันเหมือนมันแข็งแรงขึ้นค่ะ เพราะว่าขนตาเอ็มอ่ะทุกคนอาจจะไม่เห็น <laughs> เพราะว่าแสงมันเยอะค่ะ เพราะขนตาเอ็มมันสั้นมากจริง ขนตาเอ็มอ่ะแข็งแรงขึ้น แล้วก็เมื่อก่อนอะค่ะ คือขนตาเอ็มอะจะชอบหลุดบ่อย แต่ตอนนี้ค่ะมันไม่หลุด แล้วก็ขนคิ้วค่ะ เมื่อก่อนมันก็หลุดเหมือนกันนะ เวลาเหมือนเราแบบเขียนคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังๆมาเอ็มเขียนคิ้วแล้วมันก็ไม่หลุดค่ะ มันเหมือนมันแข็งแรงขึ้น แล้วมันยาวขึ้นไหม มันยาวขึ้นค่ะ แต่ไม่ได้แบบยาวแบบยาวปื๊ดไปอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนมันจะค่อยๆยาวขึ้นค่ะ เราอาจจะต้องขยันใช้นิดนึงค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเนาะของแบบนี้ และอย่างหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ มันใช้ได้นานมากเลยค่ะ เอ็มซื้อมาแล้วคือ <laughs> มันยังเหลือเยอะมากเลยอะแล้วก็ถ้าเกิดใครมาตุรกีอะค่ะ อยากจะซื้อพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นในส่วนของเรื่องกุหลาบ หรือว่าเป็นพวก น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ็มก็แนะนำชื่อนี้เลยนะคะ ชื่ออะไรอะตอนนี้ก็ยังอ่านไม่ออกเหมือนเดิม <laughs> ค่ะ ร้านเนี้ยค่ะ ชื่อเนี้ยค่ะ จะมีขายตามพวกวัตสันหรือเป็นพวกร้านพวกขายพวกสกินแคร์หรือพวกเขาเรียกว่าอะไรกาติสของที่ตุรกีอะค่ะ หรือจะเป็น shop ของเขาเลยก็ได้ค่ะ ก็มีแล้วก็น้ำมันของเขาค่ะ มันมีเยอะมาก แล้วก็ถ้าเกิดใครซื้อของฝากเนาะก็ได้อะแล้วก็ใครชอบผลิตภัณฑ์ที่เป็นกุหลาบอะค่ะ เอ็มก็แนะนำเหมือนกัน เพราะเอ็มก็ใช้อยู่ เอ็มว่ามันดีอะแล้วก็ ใช้แล้วมันแบบหน้ามันแบบ มันชุ่มชื้นอะแล้วมันก็มีกลิ่นหอมของกุหลาบด้วยค่ะทุกคนค่ะ ถ้าพูดในส่วนของเรื่องราคานะคะ ราคาของตัวเนี้ยค่ะ มันไม่แพงเลย เอ็มซื้อมาที่วสันต์ใช่ไหมคะ ตัวนี้เอ็มซื้อส่วนลดด้วยแหละ 27 ตุรกีลีรา ก็ประมาณ 80 กว่าบาท 80 เนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้ค่าเงินก็ตกลงเหลือเกิน ตกลงอย่างหนักหน่วง <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็ พูดถึงที่วัตสันที่ตุรกีใช่ไหมคะ เอ็มว่าวัตสันที่ตุรกีอะโปรเขาไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร โปรมันไม่ได้เยอะเหมือนบ้านเราอะถ้าถามเอ็มถูกใจไหม ไม่ค่อยอะเพราะว่า โปรที่ตุรกีอะมันเหมือนแบบว่าส่วนลดน้อย ของให้เลือกน้อยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดเอ็มถูกใจที่ไทยไง เพราะว่ามันจะมีแบบบุฟเฟ่มีส่วนลดเยอะ มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนค่ะ เอ็มก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเอ็มมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่น่าสนใจของตุรกีอีกเดี๋ยวเอ็มจะมาแนะนำนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเกิดใครอยากได้ค่ะ เอ็มว่าลอง search หาใน Shopee ก็ได้นะคะ เผื่อจะมีพี่ๆน้องๆคนไทยค่ะ เขานำสินค้าตัวนี้เข้าไปขายก็ได้ค่ะ หรือถ้าเกิด ใครมาตุรกีก็หาซื้อได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะ หาได้ไม่ยากเลย ทุกคนคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวนี้เอ็มขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้เอ็มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ